แม็คคาลิสเตอร์ยิงขึ้นนำลูกแรก แต่ดันมาเจ็บลิเวอร์พูลกำลังไปได้สวยนี่แหละ ถึงบอกอย่าเจ็บกลับมาจากเกมทีมชาตินะครับ ก็เป็นสิ่งที่ผมว่าแฟนลิเวอร์พูลก็กังวลวิตกไว้ก่อนนะครับ กลัวว่านักเตะจะเจ็บ จริงๆเรื่องของแม็คคาลิสเตอร์เนี่ย ก็มีประเด็นตั้งแต่ตอนเดินทางไปถึงไปรายงานตัวนะครับ กับทีมชาติอาร์เจนตินา แล้วก็ไม่ได้ลงซ้อมนะครับ ตอนนั้นก็มีการ เล่นประเด็นข่าวว่าแม็คคาลิสเตอร์เจ็บนะครับ มีการเจ็บติดตัวไปจากการเล่นให้กับลิเวอร์พูลนะครับ แต่ว่าลิเนลสคาโลนี่เนี่ยก็ออกมายืนยันว่าแม็คคาลิสเตอร์ไม่ได้เจ็บนะครับ เพียงแต่ว่า น่าจะหนึ่งมีอาการอ่อนล้าสองเนี่ยก็อาจจะ เขาเรียกอะไรกล้ามเนื้ออาจจะมีการอ่อนล้า เพราะฉะนั้นเป็นการดีที่ ไม่ไม่ต้องลงซ้อมนะครับ ก็เลยไม่ไม่มีภาพซ้อมของแม็คคาลิสเตอร์ แต่ว่าทาง อาร์เจนตินายืนยันนะครับว่า ไม่ได้เจ็บแต่อย่างใด และเมื่อวานนี้ก็มีการนะครับจับตาดูว่าแม็คคาลิสเตอร์จะ ได้ลงเล่นไหม อย่างที่ผมนำเอาข้อมูลนะครับ จากการนำเสนอของสื่อ หลักๆ จากสื่อสิ่งพิมพ์ ที่เป็นทั้งหนังสือพิมพ์ แล้วก็ปรากฏอยู่ในบนหนังสือพิมพ์ออนไลน์ของอาร์เจนตินา สามแหล่งใหญ่ที่ผมมักจะใช้ข้อมูลเวลาที่จะเข้าไปดูความความพร้อมของทีมชาติอาร์เจนตินาเนี่ย เขาก็รายงานตรงกันนะครับว่าแม็คคาลิสเตอร์เนี่ยอยู่ใน list ที่จะลงเล่นเป็นตัวจริง ก็ลงเล่นเป็น สิบเอ็ด คนแรกจริงๆนะครับ แล้วแม็คคาลิสเตอร์นี่แหละเป็นคนที่ยิงประตูให้อาร์เจนตินาขึ้นนำนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ก่อนที่จะชนะ สาม ประตู ต่อศูนย์นะครับ สองศูนย์ จากฮูเลียน อัลวาเรส แล้วก็ สามศูนย์ จากเปาโล ดิบาลา แต่ว่าช่วงท้ายนะครับ ช่วงท้ายเกมอ่ะ แม็คคาลิสเตอร์ถูกเปลี่ยนออกนะครับ ยังไม่มีการระบุนะครับข่าวก็บอกว่ามีอาการเจ็บเล็กน้อยใช้คำว่าเล็กน้อย ยังไม่มีการระบุนะครับว่าอาการเจ็บเนี่ยมัน มันจะหนักหนาสาหัสขนาดไหนเขาก็ใช้คำว่า ใช้คำว่าเล็กน้อย discomfort เออก็คือรู้สึกไม่ไม่ รู้สึกไม่สบายเนื้อสบายตัวก็เปลี่ยนออกมาอะไรเงี้ย ทีเนี้ยต้องตามดูกันต่อนะครับว่าเกม ที่สองนะครับในใน FIFA Day เนี่ยของอาร์เจนตินาที่จะเล่นกับโคลอมเบียนะครับเหมือนจะเล่นในวันอังคารนะครับ แม็คคาลิสเตอร์จะลงเล่นได้หรือไม่นะครับ ยังไม่มีการออกมายืนยันว่าเอาหรือไม่เอาการ ถูกเปลี่ยนออกในช่วงปลายเกมมันก็ เป็นไปได้ทั้งหมดทั้งเจ็บ ทั้งอาอาจจะรู้สึกไม่ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแล้วสกอร์มันมันขาดลอยไปแล้วก็เปลี่ยนออกไปพักแต่ว่าอันนี้เป็นข่าวที่ทำให้ แฟนลิเวอร์พูลนะครับก็ ไม่ ไม่ชอบใจอ่ะกับการที่มีข่าวว่านักเตะคนสำคัญก็คือแม็คคาลิสเตอร์เจ็บนะครับ ไปเล่นทีมชาติใส่เบอร์ยี่สิบนะครับเล่นกับลิเวอร์พูลใส่เบอร์สิบอันนี้ก็เป็นข่าวที่ที่อาจจะทำให้ วันนี้ใครที่เป็น กองเชียร์ลิเวอร์พูลก็อาจจะ อาจจะรู้สึก วิตกกังวลเพราะว่าทีมก็กำลังไปได้สวยนะครับก็อยากจะเห็นแม็คคาลิสเตอร์นะครับเดินทางกลับมาจากการรับใช้ชาติในสภาพที่สมบูรณ์แล้วก็พร้อมลงเล่นในเกมต่อไปนะครับซึ่งลิเวอร์พูลจะเล่นกับ Nottingham Forest นะครับในวันเสาร์ที่สิบสี่นะครับอ่าแล้วก็ทุกคนก็คาดหวังว่าจะเห็นแม็คคาลิสเตอร์ยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับคู่กับรันกาเฟนแบกต่อนะครับอ่าแต่ว่า อย่าเพิ่งวิตกกังวลมากไม่มีการยืนยันนะครับว่า ว่าแม็คคาลิสเตอร์ เจ็บหนักถึงขั้นจะต้องพักนะครับ และ ข่าวแค่บอกว่า ก็ต้องรอประเมินนะครับต้องรอประเมินนะครับว่าแม็คคาลิสเตอร์นะครับจะจะเล่นได้หรือไม่ในเกม วันอังคารเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่เขาจะลงสนามได้ต่อ ก็มีสูงนะครับอ่ะประมาณนี้ครับนี่เรื่องราวของอเล็กซิสแม็คคาลิสเตอร์อีกคนหนึ่งที่มีข่าวว่าลิเวอร์พูลนะครับให้ความ สนใจนะครับจริงๆก็เป็นนักเตะที่ลิเวอร์พูลก็น่าจะมองนะครับนั่นก็คืออดัมวอร์ตันนะครับอดัมวอร์ตันเป็นมิดฟิลด์นะครับวัยยี่สิบปีนะครับปัจจุบันเล่นอยู่กับ Blackburn Rovers นะครับเขาเพิ่งย้ายนะครับ อ่ะเล่นอยู่กับ Crystal Palace ขออภัยเขาเพิ่งย้ายจาก Blackburn Rovers ครับมาอยู่กับ Crystal Palace ในครึ่งหลังของฤดูกาลที่แล้วนะครับก็คือมกราคม ปี สองพันยี่สิบสี่ นี่แหละ เล่นดีมากๆจนติดทีมชาติอังกฤษนะครับไปลุยศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ ปัจจุบันก็อายุนะครับเนี่ย เพิ่งยี่สิบเองนะครับแม้ว่าสถิตินะครับในการเล่นให้กับ พาเลซสิบเก้านัดยังยิงประตูไม่ได้เลยแต่ว่าเป็นกองกลางที่ได้รับการ จับตามองมากๆนะครับ ผลงานกับแบล็กเบิร์นเนี่ย ลงเล่นสี่สิบสี่นัดมีสี่ประตูนะครับแต่กับพาเลซยังยิงไม่ได้เลยนะครับข่าวก็บอกว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่ลิเวอร์พูลก็มอนิเตอร์อยู่นะครับและ คาดว่า ซัมเมอร์หน้าลิเวอร์พูลจะจะล่า ล่าตัวอดัมวอร์ตันเข้ามาเสริมถ้าหากว่า ดีลของ มาร์ตินซูบิเมนดี้เนี่ยลิเวอร์พูลปิดไม่ได้ ก็คือนักเตะก็ยืนยันคำเดิมไม่เปลี่ยนใจนะครับก็คือจะปักหลักค้าแข้ง อยู่กับ โซเซดาดต่อเนี่ยลิเวอร์พูลก็อาจจะเบนเป้ามาที่อดัมวอร์ตันนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือ list นักเตะที่ลิเวอร์พูลก็ยังมอนิเตอร์อยู่แอนโทนีกอร์ดอนเป็นหนึ่งในนั้นนะครับคือถ้าเกิดว่านิวคาสเซิลพร้อมปล่อยในราคาที่ลิเวอร์พูลจับต้องได้เนี่ย ก็ยัง ยังสนที่จะคว้าแต่ทีเนี้ยมันก็ต้องมาวิเคราะห์ต่อว่าหนึ่งถ้าหากว่าหลุยส์ ดิอาซได้รับได้รับการปรับปรุงสัญญา คือขยายสัญญาเพิ่มค่าเหนื่อยเนี่ย มันก็หมายความว่าดิอาซก็ก็จะ ปักหลักอยู่กับทีมยาวถูกไหมโกดี้กักโปก็ยังอยู่ได้เคียซ่ามาแล้วแล้วถ้าเกิดโมซาร่าก็ต่อสัญญาทีนี้ก็ต้องมามาชั่งน้ำหนักกันแหละลิเวอร์พูลจะเอายังไงนะครับว่ายังจะซื้อไหมถ้าซื้อมามันก็เหมือนเอามากองกันล้นไปหมดเว้นแต่ว่า ซื้อมามีการปล่อย บางคนออกแล้วจะเป็นใครแหละที่จะต้องออกแต่ว่าถ้าถามผมตอนนี้มันยังอยู่ใน list ที่ลิเวอร์พูลยังให้ความสนใจอยู่นะครับ ก็ต้องยอมรับกันในระดับหนึ่งนะครับแล้วพูดพูดถึงเรื่อง เรื่องธุรกิจเรื่องอะไรพวกนี้มันก็เลยมีประเด็นของของเชลซีเมื่อวานนี้ผมจะสลับเล่าข่าวไปด้วยกันแล้วกันนะครับมันมีประเด็นสำคัญเรื่องเชลซีเมื่อวานนี้ใครที่ติดตามข่าวก็โอ้โห เชลซีตัดสินใจอย่างนี้เลยเลยนะครับเชลซีเนี่ยส่งรายชื่อนะครับ list A นะครับที่จะลงเล่นฟุตบอล ยูเอฟ่า Conference League นะครับเชลซีเนี่ยผ่านการเตะรอบเพลย์ออฟนะครับแล้วก็เอาชนะ เซอร์เวตด้วยสกอร์รวมแบบคือจับเหมือนกัน สามสอง นะครับเกมแรกชนะ สองศูนย์ แล้วเกมที่สองไปแพ้ หนึ่งสอง เนี่ยเข้าสู่รอบลีกนะครับ ทีนี้เชลซีนะครับหนึ่งเขาอาจจะมองว่าก็เล่นในคอนเฟอเรนซ์ลีกสองเชลซีมีทีมที่สามารถสลับเล่น สองชุดสองทัวร์นาเมนต์ผมดูการจัดทีมของเอนโซมาเลสกานะครับพรีเมียร์ลีกเขาจะใช้ชุดหนึ่ง คอนเฟอเรนซ์ลีกใช้อีกชุดหนึ่งเลย มีแค่มอเสสไคเซโดที่เล่นคาบเกี่ยวกันนะครับในในรอบเพลย์ออฟนะครับที่เล่นทั้งพรีเมียร์ลีกก็เล่นเล่นทั้ง คอนเฟอเรนซ์คอนเฟอเรนซ์ลีกด้วยนะครับทีเนี้ยการส่งรายชื่อเนี่ยตัวหลักๆก็อยู่กันเกือบครบอะมีสามคนที่หายไปแล้วหนึ่งนั้นก็คือโคพาเมอร์ ทุกคนก็ ตกอกตกใจเอ๊ะไม่มีโคพาเมอร์ไม่มีชื่อโคพาเมอร์ลงเล่นในรายการคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับแต่ว่าชื่อเนี่ยเดี๋ยวมันเปลี่ยนได้อีกนะครับเมื่อผ่าน เข้าสู่รอบน็อกเอาท์เนี่ยเปลี่ยนได้อีกนะครับเปลี่ยนได้อีกสามคนมั้งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเชลซีผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ นะครับก็ไม่แน่ มาเรสกาอาจจะเปลี่ยนใส่ชื่อโคพาเมอร์เข้าไปนะครับนอกจากโคพาเมอร์ที่เป็นนักเตะตัวหลักของทีมนะอีกสองคนที่ไม่มีชื่อลงเล่นในรายการนี้ก็คือเวสเล่โฟฟาน่า แล้วก็โรเมโอลาเวียและสามคนนี้ ไม่ได้อยู่ใน list B ด้วย ผู้เล่นที่อยู่ใน list B เนี่ยคือหนึ่งต้องเป็นนักเตะที่เกิดหลังวันที่หนึ่งมกราคมปีสองพันสามและ ต้องอยู่กับสโมสรมาอย่างน้อยสองปีซึ่งโคพาเมอร์อยู่กับเชลซีไม่ถึงสองปี อายุก็ก็เกินยี่สิบเอ็ดแล้วด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือไม่มีก็คือไม่มีเลยนะครับไม่มีชื่อลงเล่นใน ใน คอนเฟอเรนซ์ลีกรอบรอบลีกซึ่งคอนเฟอเรนซ์ลีกจะเล่นแค่หกนัดเองนะครับ ผมว่าเขาก็แค่มองแบบนี้ว่าให้ โคพาเมอร์เนี่ย รวมไปถึงเวสลีย์โฟฟาน่าลาเวียนะก็คุณก็เล่น ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเป็นหลัก แล้วอีกชุดหนึ่งก็เล่นใน คอนเฟอเรนซ์ลีกไปนะครับแต่ ที่เขามองไกลไปกว่านั้นก็คือว่าพอจบฤดูกาลนี้นะครับจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า เนี่ย มันจะมีฟุตบอลอีกหนึ่งทัวร์นาเมนต์ซึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์ใหญ่นะครับ create โดย ฟีฟ่านี่แหละนะครับนั่นก็คือ FIFA Club World Cup นะครับ ก็จะมีสามสิบสองชาติอ่ะสามสิบสองทีมนะครับไปเล่น ที่สหรัฐอเมริกาจะเป็นเจ้าภาพเล่น เกือบเกือบหนึ่งเดือน ก็น่าจะเป็นการเล่นคล้ายๆฟุตบอลโลกเลยสามสิบสองทีมก็แบ่ง น่าจะแบ่งเป็นแปดสายสายละสี่ทีมนะครับแล้วก็เล่น สามนัดในรอบแบ่งกลุ่มเอาอันดับหนึ่งและสองเข้าไปเล่นรอบน็อกเอาท์นะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีเกมให้เล่นอีกนะครับอีกหนึ่งทัวร์นาเมนต์ซึ่งทัวร์นาเมนต์เนี้ย ก็จะคัดเอาทีมหัวกะทิ ของแต่ละทวีปไปเล่น ในยุโรปนะได้โควต้าเยอะส่วนตัวแทนนะครับในยุโรปสองทีมจากเวทีพรีเมียร์ลีกเนี่ย เขาจะมีมันจะมีเงื่อนไขมา ก็ปรากฏว่า ให้ย้อนไปดูในห้าปีหลังนะทีมที่ได้แชมป์ฟุตบอลถ้วยใหญ่ก็คือ ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกจะได้ได้โอกาสก่อนปรากฏว่ามีเชลซีกับแมนซิตี้เนี่ยเคยได้แชมป์นะครับ ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในรอบห้าปีหลังเนี่ย ก็เลยได้ โควต้าของทีมจากพรีเมียร์ลีกไปเล่น มันก็หมายความว่าพอจบฤดูกาลเนี่ยแมนซิตี้กับเชลซีเนี่ยต้องไปเล่นอีกหนึ่งทัวร์นาเมนต์นะครับก็คือฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพที่สหรัฐอเมริกาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องบริหารจัดการทีมให้ดีและโคพาเมอร์แน่นอนนะครับเป็นผู้เล่นคนสำคัญและ เชลซีก็คงจะไป ไปเต็มที่อ่ะคงไม่ได้ไปแบบเล่นๆนะทัวร์นาเมนต์เนี่ยแม้ว่ามันจะเป็นทัวร์นาเมนต์ที่บางคนก็มองว่าโอ้โหมันโหดไปไหมนักเตะไม่ได้พักได้ผ่อนเลยนะครับโดยเฉพาะเนี่ย คนที่ติดทีมชาติเล่นยูโรสองพันยี่สิบสี่ซัมเมอร์หน้าถ้าอยู่ในทีมที่ไปเล่นฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพก็ไม่ได้พักอีกแล้วปีสองพันยี่สิบหกถ้าอยู่ ในทีมชาติที่ไปเล่นฟุตบอลโลกสุดท้ายก็ไม่ได้พักอีกนะครับแต่ว่า มันหนึ่งเป็นเป็นธุรกิจด้วยแล้วก็เป็นทัวร์นาเมนต์ที่ผมว่าน่าจะ น่าจะสนุกนะ มีทีมแม่เหล็กไปเล่นนะครับอ่า เพียบเลยเพียงแต่ว่า ตัวแทนจากพรีเมียร์ลีกเนี่ยโควต้าสองทีมเนี่ยมันเป็นเชลซีกับแมนซิตี้ไม่ได้โควต้าเยอะกว่านั้นถ้ามันมีทีมแบบแมนยูไนเต็ดลิเวอร์พูลอาร์เซนอลไปเล่นเนี่ยผมว่าน่าจะ น่าจะได้รับความสนใจจากแฟนบอลในบ้านเรามากกว่านี้ทีนี้กลับมาประเด็นเนี้ยก็คือเขาก็มองว่า โคพาเมอร์เนี่ยก็ไม่สามารถเล่นได้ทุกเกมแน่ๆ ถ้าถ้าจะต้องไปไปช่วยทีมทำศึกใน ฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยไม่ใส่ไม่ใส่ชื่อโคพาเมอร์ไว้อันนี้อันนี้ก็มันก็เชื่อมโยงกับเรื่องของธุรกิจนะครับอ่าอันนี้ก็ ประเด็นนี้เข้ามาก็สลับ กับเรื่องของโคพาเมอร์ที่ไม่มีชื่อนะครับอยู่อยู่ในทีมเชลซีนะครับที่ที่เล่น ใน คอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ